โอเคครับผมนะฮะ มาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี่ครับอ่ะเริ่มแรกเลยเราทักทายก่อนแล้วกันก่อนจะเข้าโปรโมชั่นนะครับก็มาพบกับ
มาค่ะ สวัสดีคะ อืม ใช่
Chill Voucher นะครับท่านใดที่เข้ามาก็ฝากเคาะจอเคาะใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ของชิลไปไหนนะคะนอกจากจะมี
ครับผม
Chill Voucher แบบนี้แล้วนะคะทั้งในและต่างประเทศนะโปรแกรมทัวร์ก็มีเช่นกันนะคะที่เรามีบริการรับจองนะคะ
วันนี้วันฮาโลวีนด้วยโอ้โหนะใช่ไหมสามตุลาคมนะฮะใครที่มีแผนที่จะไปเที่ยววันนี้ก็ระวังตัวพกพระหน่อยนะครับผมนะฮะ
อืม เฮ้ย ใช่ไหม พกคุณพกหรือเปล่า
มีครับผมนะฮะหลายองค์เลยนะครับ
เออ <laughs> หลายองค์เลยเหรอ
ใช่ครับผมนะฮะอ่ะเคาะจอเคาะใจหน่อยครับผมนะ
แนะนำไหม พระ พระที่แบบว่าพกติดตัวนี่คือแบบ
โอ้โหเปลี่ยนรายการดีกว่าถ้าพระเนี่ย น่า <laughs> จะชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
อ่ะระหว่าง
เคาะจอเคาะใจหน่อยนะครับ
รอคนเข้ามานะคะ
สวัสดีทั้งบ้านฟ้านะครับสวัสดี TikTok ด้วยนะครับก็วันนี้พบกับโปรโมชั่น Voucher นะครับใครที่ต้องการหาแบบว่าล่องเรือหรูนะย้ำนะว่าเป็นเรือหรูเลยนะครับวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะมีทั้งแบบเรือหรูที่ ภูเก็ตด้วยนะคะแล้วก็มีที่
ครับผม
พัทยาใช่ไหม
อ่า พัทยาครับ
อ่าแล้วก็ในส่วนของล่องแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเช่นกันนะคะ
อืม ครับผมนะฮะ
อ่าวันนี้มีมาสามที่โชว์ก่อน
อ่านะครับฝากขอจอขอใจด้วยนะครับผมท่านใดที่เข้ามาชมนะฮะทางช่องทาง
นะคะโชว์ก่อน
TikTok นะ TikTok มีประโยชน์นะครับผมนะฮะนี่เลยนะ
มีประโยชน์ทางด้านไหนคะวิตามิน
<laughs> ฮะ ตื่นเต้นนะเออนะฮะ
เออ
เพลินๆอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากเช็คภาพเช็คเสียงด้วยนะคะภาพเสียงชัดเจนนะคะพิมพ์หนึ่งดันมาให้หน่อยนะคะทั้งบ้านฟ้าบ้านเขียวเอ้ยบ้านเขียวพิมพ์ไม่ได้
ครับผม อ่านะฮะต้อง TikTok อื้อนะ อ่ะนี่เลยครับใครที่เข้ามาสนใจโปรแกรมสนใจดีลไหนก็สามารถ capture ทักหาแอดมินได้เลยนะครับวันนี้คือย้ำนะครับเป็นล่องเรือหรูนะครับนะฮะก็คือมีทั้งพัทยาภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพ
อ่า อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่ะเอาสามที่มานำเสนอก่อนเป็นพาราต่อท่านนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมภาพบรรยากาศนะคะแล้วก็ไฮไลท์กันแต่ละที่นะคะว่าแต่ละอันเนี่ยคือล่องเรือประมาณกี่โมงใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะต้องเตรียมตัวยังไงเราได้อะไรบ้างนะคะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากแบบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผม ครับ อืม ครับ สวัสดีพี่พิมพ์สดีนะครับช่องทางบ้านฟ้าสวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สนใจอันไหนนะครับทักหาแอดมินได้เลย
อืม
นะครับรายละเอียดโปรแกรมต่างๆสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยท่านใดที่จะหาอ่าเป็นแบบว่าดินเนอร์
ใช่ค่ะ อืม
นะครับพาแฟนไปพาแบบผู้ใหญ่ไปนะครับเป็นเรือหรูแนะนำกันไปนะครับ
อืม ใช่ค่ะ วันนี้มีมาสามแพ็กเกจเลยเป็นบุฟเฟ่บนเรือนะคะ
ครับผม
ทั้งดินเนอร์บนเรือยอชต์แล้วก็เป็นบุฟเฟ่เรือหรูชมพระอาทิตย์ตกนะคะ
อืม ใช่ครับ
ทั้งสามที่นะคะ
นี่เลย Sunset นะฮะภูเก็ตครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากนี่พาราที่
เบาๆก่อน
เบาๆก่อนเลยนะคะ
ครับผม
นี่เลยค่ะกับ Ocean Sky พัทยานะคะ เป็นบุฟเฟ่บนเรือกลางทะเลพัทยาเลยค่ะ ในพาราหนึ่งสามเก้าศูนย์
นี่
ต่อท่านนะคะ
ครับผม
อ่า
นี่เลยนะใครที่อ่ยากจะทานอาหารบนอันนี้คือทานบนกลางทะเลเลยนะ
ใช อืม ใช่ค่ะ
นะครับกลางทะเลแบบนี้เลยนะครับมีเรือรับส่งนะฮะจากท่าเรือแหลมบาลีฮายด้วย
ค่ะ อืม
นะครับในพาราหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับนี่เลยนะ
ถูกต้อง
บนเรือเขาเนี่ยก็จะออกเป็นแนวแบบว่า entertain นะมีมีเขาเรียกการแสดงโชว์บนเรือด้วยแล้วก็อาหารเนี่ยเป็นแบบบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะครับทานไม่อั้นนะฮะโอ้โหราคานี้พารานี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อ่า เห็นเรือแบบนี้แล้วแน่นอนค่ะ มีแสดงโชว์คาบาเล่ด้วยนะ เป็นโชว์แบบว่าเจ้าชายอ่าวไทย
ครับผม
เอ
เออไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะ
อ ไม่เออใช่ นี่บนเรือจะมีบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ
อ่าวไทยใช่ไหม ครับผม
อ่า เป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติและอาหารทะเลค่ะ
ครับ
รอบเขาเนี่ยจะมีรอบอ่าหกโมงเย็นและก็รอบหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
อืม
จะมีอยู่สองรอบนะคะ
ครับ ครับผม
อืม
พาราต่อท่านนะครับวันนี้
ล่อง ล่องก็ประมาณจริงๆเนี่ยคือร่องประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ นี่เลยบรรยากาศบนเรือเป็นแบบนี้เลยนะฮะอันนี้อยู่ท่ามกลางทะเลเลยนะครับนี่เห็นไหมมีบรรยากาศมีแสงสีเสียงบนเรือนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้อง
หนึ่งสามเก้าศูนย์คือพาราต่อท่านนะครับในราคานี้นะ
ใช่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นพาราคนไทยนะคะหนึ่งสามเก้าศูนย์
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนต่างชาติ แล้วเราจะพาเพื่อนต่างชาติเราไปด้วยเนี่ย
อืม ครับ
ของอาพาราของชาวต่างชาติเนี่ยก็จะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ
อืมนะฮะนี่
อืม อันนี้เป็นพาราคนไทย
ดูอาหารครับโอ้โหจัดเต็มไปเลยครับแบบบุฟเฟ่ทานให้อิ่มหนำสำราญบนเรือกลางทะเลนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คุ้มนะหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับต่อท่านนะครับ
อืม ใช่ อันนี้คือต้องพาตัวเราเนี่ยไปอยู่ที่พัทยาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีแบบว่าเวลาการแบบเช็คอินขึ้นเรือนะคะ
อืม
จากท่านะคะ แล้วก็ไปล่องเรือเนี่ยรอบประมาณหกโมงเย็นนะคะ
ครับ
เป็นรอบดินเนอร์เนาะ หรือจะเป็นรอบค่ำนะคะ
ครับ
ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งก็มีเช่นกันนะคะ
นี่เนี่ยบนเรือก็แบบนี้เลยนะฮะนี่เลยนะครับบุฟเฟ่นะครับทานได้ไม่อั้นไปเลยนะฮะ
อืม ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะ
นะครับเครื่องดื่มก็คือจัดเต็มเลยนะครับ
อ่าใครอยากรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะแคปได้เลย
ครับ ครับผม
แคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวนะคะ แอดชิลไปไหนนะคะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ หรือว่าทางบ้านฟ้าค่ะ
ครับ
หรือช่องทาง TikTok นะคะ ก็คือ ที่โปรไฟล์เลยนะคะ
นี่เลยสวัสดีครับอ่า
อืม
user นะครับหนึ่งร้อยกว่าท่านนะหนึ่งร้อยสามสิบท่าน
ใช่ค่ะ
TikTok นะฮะ
ใช่ค่ะ
สนใจก็ capture นะครับทักหาแอดมินได้เลยนะฮะ
ใช่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่าให้แอดมินเนี่ยส่งภาพรายละเอียดของเรือหรืออาหารนะคะเอาให้ดูพิจารณาก่อนได้นะคะ
ครับผม
เพราะว่าเนี้ยเขาเขาร่องทุกวัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใหม่ขอเช็คดูแป๊บนึง
อ่าสองรอบนะก็คือหกโมงนะครับกับทุ่มครึ่งสามารถเลือกรอบได้นะครับก็เวลาเนี่ยประมาณอ่าชั่วโมงครึ่งนะครับในการทานอาหารบนเรือนะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะ แล้วก็มีโชว์การแสดงด้วยซึ่งเป็นพาราที่รวมชมโชว์แล้วเรียบร้อยนะคะได้ทานอาหารได้ชมโชว์ด้วยนะคะ
อ่าเพลินๆไปด้วยนะ ครับ
จะเป็นโชว์คาบาเร่หรือว่าเป็นโชว์ที่เจ้าชายอ่าวไทยเอ
เจ้าชายอ่าวไทยอ่านะฮะไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะต้องลองไปลองดูนะครับ
อ เป็นยังไง นะคะ ก็แคปดูก่อนได้เลยนะคะสำหรับใครที่เราจะไปพักที่พัทยาอยู่แล้ว แล้วต้องการแบบว่าเออบุฟเฟ่บนเรือกลางทะเลพัทยาแบบนี้นะลำนี้เลยนะลำนี้เลยนะคะแคปก่อนได้เลยใช่
นี่ เนาะ จริงก็แปลกใหม่เหมือนกันนะ ทานอาหารบนทะเลแบบบุฟเฟ่แบบนี้ไปเลยนะเรือลำใหญ่ๆไปเลยนะครับ
ใช่ชมวิว อ่า
นะฮะ
สนใจแคปแล้วก็ทักแชทหาแอดมินนะคะ ให้แอดมินส่งรายละเอียดภาพอาหารหรือว่าที่นั่งเรือเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ
นี่
เช็ครายละเอียดก่อนได้นะคะ ใครจะสำรองหรือว่าจะจองล่วงหน้านะคะ
นี่ฮะโหอาหาร
ก็ทักแอดมินได้เลยนะคะ
และอาหารเนี่ยคือนานาชาติเลยนะมีทั้งอาหารไทยอาหารเมื่อกี้มีซูชิอะไรด้วยอาหารทะเลด้วย
นี่นานาชาติ อาหารทะเลด้วย นะคะ
นะครับก็คือไม่ต้องห่วงเลยเครื่องดื่มอาหารอาหารหวานคือมีครบเลย
ใช่
นะครับ
จ่ายเพียง หนึ่งสามเก้าศูนย์ ต่อท่านเท่านั้นนะคะสำหรับคนไทยนะคะ แต่ถ้าชาวต่างชาตินะจะเป็น หนึ่งหกแปดศูนย์ นะคะต่อท่านนะคะ
ครับผม
ยังไงก็แคปแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในช่องแชทได้เลยจ้ะ
อ่าบุฟเฟ่นะนี่ย้ำว่าบุฟเฟ่ทานไม่อั้นนะฮะอ่า
นะคะอืม อืม นะคะ
พี่สรัญญาสวัสดีครับผ่านภูเก็ตมาพอดีเลย
ไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แน่มาพอดีเลยครับพี่นี่เลยฮะภูเก็ตครับนะฮะอันนี้เป็นแบบว่าบุฟเฟ่นะฮะบนเรือหรูชมพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับกับ
เออนี่เลย ค่ะ อืม อืมใช่
Melody Sunset Cruise นะฮะอันนี้คือไมพาราเนี่ย สองพันห้าร้อย
อืม
บาทนะครับต่อท่านนะครับเป็นบุฟเฟ่บาร์บีคิวนะฮะมีอาหารไทยนะครับแล้วก็อาหารอินเดียสำหรับมื้อค่ำด้วยนะครับ
อืม อืม ใช่ค่ะ อันนี้เขาเปิดให้บริการทุกวันนะคะ
นี่เลยนะ
ปิดวันเดียวคือวันพุธนะคะ
ครับผม
เสาร์อาทิตย์ได้ค่ะนะคะ
อันนี้เป็นราคาผู้ใหญ่นะแต่จริงเขามีราคาเด็กด้วยนะประมาณ
อืม ใช
สองพันสองร้อย
่
มั้งผมจะไม่ผิดนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเด็กนะคะ
อ่า
อายุแบบว่าไม่ถึงสามปีนะคะก็คือไปฟรีนะคะ
ครับผม อ่า อันนี้บนเรือหรูเลยนะครับพี่พี่อ่าพี่อ่าพี่ชายก็ได้ครับพี่ชายนะฮะนี่เลยนะฮะ
อืม อ่า
สองพัน สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับต่อท่านนะฮะนี่คือพารานะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาปี หกแปด เลย หนึ่งปีเลยนะ
ปีหน้าเลย
ใช่ อันนี้จุดขึ้นเรือนะคะ
นะครับ
จะอยู่ที่ท่าเรืออ่าวฉลองนั่นเองนะคะ
ครับนะฮะนี่ครับลายอาหารนี่คือแบบจัดเต็มฮะ
อืม ใช่
โอ้โหแล้วก็ทานไปเนี่ยพร้อมกับวิวพระอาทิตย์ตกดินนะฮะเป็นแบบบุฟเฟ่ดินเนอร์แบบว่า
อืม ใช่ค่ะ
สวยเลยนะครับ
อ่ะ ราคานี้นะคะรวมอะไรบ้างนะคะ
นี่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 
รวมรับส่งในพื้นที่ตัวเมืองภูเก็ตนะคะกำมะลาป่าตองกันลนแล้วก็กะตะนะคะเป็นบุฟเฟ่บาร์บีคิวอาหารไทยและอินเดียสำหรับมื้อค่ำโอ
ครับ ครับ อ่าก็คือครบเลยนะครับ
้นะคะ ใช่ อันนี้เอ๊ะ เราพูดได้ไหม
ว่า
ค็อกเทล
ได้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 
อ่าได้เหรอ <laughs> ฉันต้องถามก่อนนะ
เออนะฮะ ม็อกเทลใช่ไหมฟรีไปด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ หนึ่งแก้วต่อท่านนะคะ
หนึ่งแก้ว นะครับ
อ่าโอเค
กรุงเทพเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งพี่กรุงเทพเรามีแบบโอ้โหจัดเต็มเลย
ใช่
ลำนี้คือแบบหรูหราเลยนะฮะแต่นี่คือกรุงภูเก็ตนะฮะ
อืม ภูเก็ตนะคะ
อ่า พาราคือสองห้าศูนย์ศูนย์ต่อท่านนะครับเป็นเป็นพาราผู้ใหญ่นะ
อ่า ใช่ ค่ะแต่ถ้าเกิดพาราเด็กเนี่ยก็คือ
นะครับ
สาม ปีขึ้นไปนะคะจนถึงอายุ
ครับ
สิบ ปีเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย จ้ะ
อ่า
นะคะ แต่ถ้าเกิดอายุไม่ถึง สาม ปีนะคะ ก็คือฟรี
อ่าบริการทุกวันนะครับยกเว้นวันพุธนะอันนี้มีเวลาออกเรือไหมฮะ
ใช่ใช่ เวลาออกเรือนะคะ
มีไหมฮะ น่าจะช่วงค่ำๆนะผมว่าเพราะว่าเพราะว่าไปดูพระอาทิตย์ตกดินไง
ใช่ ใช่ อันเนี้ย
ช่วงเย็นๆนะ
ช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวยังไงนะ
ครับผม
แคปแล้วก็สอบถามกับทางแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะได้ส่งรายละเอียดรูปภาพอาหารหรือว่ารูปภาพการนั่งบนเรือนะคะ
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะจะได้เอาไปพิจารณาก่อนเผื่อวางแผนเนาะ
ครับผม อืม
วางแผนการเที่ยวล่วงหน้าแล้วก็หาแบบมื้อพิเศษพิเศษนะคะ
ใช
มันแบบนี้แล้วก็พาราดีเลยจ่ายทีเดียวนะคะ
่ นะครับ
ได้ครบเลยทั้งชมวิวแล้วก็อาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ
สวัสดีพี่วีรศักดิ์เนื้อชาตินะครับผมบอกว่าสุดยอดฮะพี่โอ้โหสุดยอดพี่สนใจก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อนะคะ ใช่ค่ะ แบบนี้ลำนี้เลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปชมพระอาทิตย์ตกภูเก็ตนะคะ
นะครับ ภูเก็ตนะ
กับ Melody Sunset Cruise นะคะอันนี้
ครับ ส่วนกรุงเทพครับคนขอมาเยอะเลยจริงๆเนี่ยกรุงเทพเนี่ยเรามีหลายลำมากนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราคัดมาเป็นลำที่แบบว่าหรูหราเลยนะฮะคือ
ค่ะ เฮ้ย หลายลำจริงๆ หรู หรูหราที่สุด
ต้องแต่งชุดแบบหรูหราเหมือนกันนะฮะ
ใช่เป็นทางการนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาจะมี
ทางการนิดนึงนะฮะ
dress code สำหรับผู้หญิงผู้ชายนิดนึงนะคะ เราต้องแต่งตัวแบบว่าดีนิดนึง
ครับผม เพราะว่าหลายท่านเนี่ยคือขอมานะว่าขอแบบลำที่แบบว่าขอหรูๆเลยจะพาแฟนไปดินเนอร์ช่วงเย็นขอแบบจัดเต็มนี่เลยฮะเราจัดมาให้เลยนะฮะ
ใช่ ใช่ นี่ แอดแบงค์เอาหัวออกสิ
เอาหัวออกแล้วครับผมนะนี่เลย
<laughs> นี่เลย
นี่เลยเห็นไหมหรูไหมฮะหรูจริงนะ
ใช่ แบบนี้เลยต้องแต่งแบบนี้ให้เข้ากับเรือเลยนะคะ
ต้องแต่งชุดแบบนี้นะ
คือ
ใช่ครับ
สวยๆ ไปถ่ายรูปเช็คอิน แล้วกินอาหารชมวิวนะคะ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
อ่า
แล้วก็อาหารเขาก็แบบพรีเมียมเลย อันนี้เรียกว่าเป็นการล่องเรือแบบพรีเมียมเลยนะทุกคน
ใช่ครับ ครับผมนะครับ
นะคะ อ่ะ พารานี้เลยค่ะ สี่พันห้าร้อย นะคะ เริ่มต้น สี่พันห้าร้อย ต่อท่านนะคะ
นะฮะ
เป็นนี่เลยดินเนอร์เรือยอชต์นะคะ อันนี้เป็นเรือยอชต์นะคะ ล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
อืม
กับพฤกษ์ครูซนั่นเองนะคะ
ใช่ครับก็คือรายการอาหารเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นเซตนะเป็นเซตอาหารไทยเนี่ยสี่คอร์สนะแล้วก็มีเครื่องดื่มน้ำอัดลมให้แบบไม่อั้นเลย
อืม อืม ใช่ ใช
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีม็อกเทลให้ด้วยนะครับ
่ ถูกต้อง
พารานี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งท่าน
อืม
นะครับ ก็คือเป็นแบบสุดหรูเลยนะฮะ
ใช่
ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นดินเนอร์นะฮะ
ใช่
นี่ฮะ
ใช่
นะครับ
ถามว่าทำไมถึงเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย ต่อท่านเพราะว่ามันจะมีอีกพาราหนึ่งเป็น
ครับผม
สี่พันเก้าร้อย ต่อท่าน ซึ่ง สี่พันเก้าร้อย เนี่ยจะมี free flow ให้
ครับ
อ่า ซึ่งมีค็อกเทลและ ไวน์ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้มาขนาดนี้เลยครับพี่นะฮะ ก็จัดเลยนะฮะ
ฉันไม่แน่ใจว่าสามารถพูดได้ไหมอ่ะเออนะคะกลัวแบบปิวเนาะ
ครับผมนะฮะ
เออนะคะ ก็จะมีพารา สี่พันห้าร้อย และ สี่พันเก้าร้อย ถ้า สี่พันเก้าร้อย เนี่ย
ครับ
จะรวม free flow อ่า
อันนี้เรือออกทุกวันเสาร์นะครับ
ใช่
ก็คือเวลาออกเนี่ยก็คือห้าโมงเย็นถูกไหมถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่ อืม
นะครับ ก็คือห้า หก เจ็ด สองชั่วโมง
ใช่
นะครับ สองชั่วโมงในการล่องเรือ
สองชั่วโมงเต็มๆนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยจะเป็นแบบมีเครื่องดื่มต้อนรับนะคะเป็นแบบว่าแชมเปญ
อื้อหือ คือมัน อ่าคือดูนี่ดูโต๊ะซะก่อนนะ
นะ แบบนี้เลย
เห็นไหมดูแก้วซะก่อนนะฮะ อันนี้คือเหมาะกับโอกาสพิเศษถูกไหม
ใช
ใครจะพาแบบหวานใจไปพาไปดินนงดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
่ อืม
ครบวันครบรอบ วันกงวันเกิดนะ
ถูกต้อง
ก็ประทับใจแน่นอน
ใช
นะครับ confirm เลยนะฮะ
่ ใช่ค่ะอันนี้นะคะ
สองชั่วโมงนะครับในการล่องเรือนะครับ
เซตอาหารอย่างที่แอดแบงค์บอกเลยนะคะ ก็จะเป็นอาหารไทยแบบสี่คอร์สนะคะ
อ่าสี่คอร์สก็จะแบบออเดิร์ฟอ่า main course นะฮะของหวานนี่นะฮะประมาณนี้นะฮะ
ใช่ อืม อ่า ใช่ เครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไม่อั้น แล้วก็รวมม็อกเทลด้วยนะ แต่ถ้าสี่พันเก้าร้อยเนี่ยจะได้เป็นแบบอีกเครื่องดื่มหนึ่งเออ
ครับผม อืม
นะคะอันนี้ดีมาก
นะก็ นี่เลยเป็นเรือแบบนี้นะฮะ เป็นเรือไม้หรูๆแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ อันนี้หรูหราเลยนะไม่บอกเลย เพราะว่าคือเรือสวยด้วยนะคะ
ครับอืม
พอเรือสวยแบบการแต่งตัวเราก็จะสวยไปด้วยนะคะอันนี้เลย
นี่นี่นี่ อันนี้คือ
แบบนี้เลยต้องเป็นแบบนี้เลยต้องแต่งแบบนี้เลยนะคะ
แบบนี้เลยถูกไหม นะแบบนี้เลยนะ นะครับ
ใช่เดรสโค้ดของเขาในการขึ้นเรือนะคะ
อ่า นี่อยู่นะ
สักครั้งหนึ่งในการแบบว่าประสบการณ์ในการไปดินเนอร์แบบสุดหรูแบบพรีเมียมนะคะ
จริงๆ สุดหรู สุดหรูเลย
ในพาราเท่านี้เท่านั้นนะสี่พันห้าร้อย
ใช่ครับ
ต่อท่านเท่านั้นเองนะคะ
หลายท่านขอมาจัดให้จริงเรามี
ใช่
ราคาอื่นนะครับท่านใดที่สนใจที่จะล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยามีราคาอื่นให้เลือก
ใช่
มีหลายลำให้เลือก
ใช่
เอางี้ดีกว่า
มีหลายลำแต่อันเนี้ยจะเป็นเรือยอชต์นะคะ
นะฮะ
จะเป็นเรือยอชต์
ครับผม
อย่างที่แบงค์บอกเราจะมีเรือบุฟเฟ่ดินเนอร์ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีหลายลำเลยนะคะหลายแบบเลยนะคะ
หลายลำมาก นะฮะ
แต่อันเนี้ยจะเป็นในลักษณะดินเนอร์บนเรือยอชต์นะคะ
ใช่นะครับ
จึงเป็นแบบพรีเมียมนะคะ
อ่า
ก็สามารถแคปแล้วก็ขอภาพขอแบบว่ารายละเอียดเพิ่มเติมไปตัดสินใจก่อนได้ เพราะเรามีหลายลำจริงๆนะคะ
ครับ
วันนี้เลยเอาตัวนี้มาแนะนำมานำเสนอก่อนนะคะ
ครับผมนะครับในพาราสี่ห้าศูนย์ศูนย์ต่อท่าน
อืม ใช่
นะครับนี่เลยนะ
อันนี้จะล่องเฉพาะวันเสาร์นะคะวันเสาร์เท่านั้นตอนมีรอบเดียวด้วยก็คือห้าโมงนะคะถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ครับผม ครับ
สองชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ
ครับผม
อืมนี่
นะพฤกษ์ครูซนะครับนี่เลยนะ
ใช่เฮ้ยแบบเนี้ยเลยอ่ะ
ไป แคมเปญนะทานแคมปงแคมเป่
ใช
ญนะจิบวงจิบไวน์นะฮะ
ใช่
แล้วก็ล่องเรือนะครับน้ำเจ้าพระยานะครับ
สักครั้ง อืม ถ่ายรูปสวยแน่นอนบอกเลยนะคะ
เนาะ แล้วเราก็แต่งชุดแบบเท่ด้วยอ่ะใส่สูทนะโอ้โหนะครับ
ใช่ ใช่ จากที่หล่ออยู่แล้วจะหล่อแบบหล่อเลย
หล่อเลยนะฮะ <laughs> นะฮะก็ท่านใดสนใจนะครับดีลไหนก็สามารถทักแชทหาแอดมินได้เลย
เออ เลยไปเลยนะอันเนี้ย อ่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็ย้ำนะเราเรามีเรือเนี่ยหลายลำมากแต่ว่า
ใช่
ลำนี้ที่นำเสนอเนี่ยคือแบบว่าลูกเพจขอมาแบบว่า
อืม
ขอแบบหรูเลยนะฮะขอแบบหรูหราเลยแล้วก็จัดให้เลยนะครับนะฮะพฤกษ์ครูซนะครับลำนี้เลยนะครับ
อืม ใช่ อันนี้สามารถจองกับทางแอดมินได้ถ้าเกิดใครสนใจต้องการสำรองนะคะที่นั่งในส่วนของการล่องเรือนะคะ
ครับผม
ก็สำรองผ่านทางชิลไปไหนได้เลยค่ะ อันนี้สำรองได้ทุกลำนะ
ครับ
บอกเลยนะ
นะ อ่ะ
อืม
ก็ท่านใดที่เข้ามาช่วงท้ายไลฟ์นะครับวันนี้นะครับนำเสนอนะฮะเป็นบุฟเฟ่นะครับบนเรือหรูนะครับย้ำว่าเป็นเรือห่รูเลยนะครับทั้งกรุงเทพนะครับพัทยาแล้วก็ภูเก็ตนะครับอ่านี่เลยนะฮะ
ค่ะ อืม ใช อืม อ่ะเดี๋ยวรวมกันอีกนิดนึงค่ะ
นี่เลยนะครับสามโปรโมชั่นนะฮะ
วันนี้เอามานำเสนอนะคะสำหรับทริปล่องเรือแล้วก็รับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะมีสามลำวันนี้ที่เราเอามานำเสนอ
ครับผม
มีเป็นแบบกรุงเทพหนึ่งลำนะคะ แล้วก็ภูเก็ตหนึ่งแล้วก็พัทยานะคะหนึ่งนะคะ
ครับ อ่า
แคปรวมได้เลยนะคะ
นี่พัทยาภูเก็ตภูเก็ตนี่คือเป็นแบบ sunset เลยนะครับ Melody Sunset Cruise เลยนะฮะเป็นบุฟเฟ่เหมือนกันนะครับมีบุฟเฟ่อาหารไทยนะฮะแล้วก็มีอินเดียสำหรับมื้อค่ำด้วยบาร์บีคิวด้วยนะครับในพาราสองพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
บาทต่อท่าน
อืม
นะครับนี่เลยนะอันนี้ออกเรือทุกวันยกเว้นวันพุธนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับที่ภูเก็ตเนาะแล้วก็พัทยานะครับนี่เลยนะ
อืม คุณเจนนี่นะคะใน TikTok บอกว่าร่องเรือทานอาหารรวมกี่ชั่วโมงคะ
ครับผม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะประมาณ สอง ชั่วโมงไม่เกิน สองชั่วโมงค่ะ
อืม
อย่างตัวพฤกษ์ครูซเนี่ยในกรุงเทพนะคะ เจ้าพระยานะ ก็คือ สอง ชั่วโมงเต็มๆนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของตัว
พัทยา
พัทยานะคะประมาณชั่วโมงครึ่งเมโลดี้ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ
ชั่วโมงครึ่ง อ่า อ่าประมาณนี้
ประมาณนี้ อ่า
นะครับนะฮะอ่า
แต่นอกเหนือจากสามลำที่เราเอามานำเสนอนะคะ เรายังมีอีกหลายลำของในส่วนของร่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอารังกาวีว่านะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นแบบว่าในส่วนของเจ้าพระยาครูซนะคะและก็อีกหลายลำที่ใหม่ยังพูดไม่ครบนะ
ใช่เลย
มันมีหลายลำมากเลย
สามารถโทรไอ้สามารถสอบถามได้
ใช่ โอปูแรนอย่างเงี้ยเออ
นะครับ อ่าอยากได้เป็นแบบอ่า แบบแบบแบบไหนนะครับโซนนั่งเรือแบบไหนนะครับมีกุ้งแม่น้ำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมใช่
สอบถามได้นะฮะ
เพราะว่าเขาจะมีท่าสองท่าให้เลือกแล้วบางลำเนี่ยเขาจะไปแค่ท่านั้นท่าเดียว
ครับผม
จะมีแบบขึ้นที่ท่าเอเชียทีคแล้วก็ไอคอนสยามนะคะ
อืม
ยังไงก็สอบถามกับทางแอดมินให้แอดมินเนี่ยส่งไปให้เลือกก่อนว่าเราชอบแบบลำไหนนะคะ
ครับ
ขึ้นท่าไหนนะคะอืม
ครับ อ่ะส่วนวันนี้ครับเดี๋ยวขอภาพอีกสักหนึ่งรอบครับนะฮะ
ค่ะ อ่ะ อ่ะ
นี่เลยเริ่มต้นด้วย Ocean Sky พัทยาเลยนะครับในพาราหนึ่งสามามเก้าศูนย์ต่อท่านนะครับเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะฮะนี่เลยนะครับนี่เลยนะคืออันเนี้ยคือทานอาหารบนทะเลเลยนะกลางทะเลพัทยาเลยนะครับมีเขาบอกว่ามีรถรับมีเรือรับส่งนะครับจากท่าเรือแหลมบาลีไฮด้วยนะครับมีโชว์การแสดงนะครับคาบาเล่แล้วก็เจ้าชายอ่าวไทยด้วย
พัทยา ก่อนเลยนะคะ อืม นี่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อืม ใช่เป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติแล้วก็มีอาหารทะเลนะคะ
นะครับ อ่า
มีสองรอบก็คือ
นี่เลยครับ
รอบขึ้นตอนอ่าหกโมงเย็นนะคะ
อืม
กับอีกรอบจะเป็นรอบหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่ครับสามารถเลือกรอบได้เลยบนเรือก็บรรยากาศแบบในภาพเลยนะครั่บเรือลำใหญ่นะฮะเรือลำใหญ่ๆเลยนะฮะนี่นะ
อืม ใช ต้องประมาณอันเนี้ยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
ครับ
รวมรับประทานอาหารแล้วนะคะ
ดูดิโหอาหารรายรายอาหารนี่คือจัดเต็มมีอาหารไทยนะ
ใช่รวมอาหารแล้ว รวมการชมโชว์แล้วนะคะ อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นคาบาเร่หรือว่าจะเป็นเจ้าชายอ่าวไทยนะคะตัวนี้
ครับ อืมหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับพารานี่เลยนะครับสนใจก็ capture ทักหาแอดมินได้เลยนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้
อ่า นี่ ค่ะ
นะครับนะ
หนึ่งสามเก้าศูนย์จ้า
อันนี้เหมือนมีราคาเด็กด้วยนะผมจำไม่ผิด
ใช่สามารถเช็คราคาเด็กได้นะ
ราคาเด็ก น่าจะเก้าเก้าศูนย์นะครับราคาเด็กเก้าเก้าศูนย์นะ
อืม แต่ว่าอันเนี้ยมีมีพาราต่างชาตินะถ้าเกิดอันนี้คือพาราผู้ใหญ่คนไทยนะคะ
นะครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดต่างชาติเลยเนี่ยจะเป็นพาราหนึ่งหกแปดศูนย์ต่อท่านนะคะ
อืม อ่านะพาเพื่อนต่างชาติไปทานอาหารบนทะเลได้กลางทะเลพัทยาเลยนะครับ
ใช่ ใช่
บนเรือเลยนะฮะ
ใช่เลย นี่สีสันนู่นนั่นนี่
ก็ เนาะยิ่งช่วงค่ำๆอ่ะนะก็จะเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยบนเรือ
เออเคยเคยไปเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เคยขึ้นเรือลำนี้เห็นแบบว่าโดดเด่นมากลำนี้โดดเด่นมากจริงๆ
พร้อมกับการแสดง อ๋อ เออจริงๆ นะครับนี่เลยนะ
อืม อ่าแคปไว้เลยค่ะ
ถ้าใครที่ยังไม่เคยไปนะครับก็มีภาคเหนือหรือเปล่าครับหมายถึงว่าอ่า voucher ใช่ไหมครับพี่นะครับหรือว่าหรือว่าหรือว่าเรือครับ
มีนะ
<laughs> นะฮะ
เออ
สอบถามเข้ามาได้ครับพี่นะครับ
ใช่ทักแอดมินได้เลยค่ะ ถามว่าทักยังไงสนใจแล้วต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทำยังไงนะคะก็สามารถไปที่ทางบ้านเขียวนะคะ
ครับผม
บ้านเขียวเนี่ยก็พิมพ์ ไอ ดี นะคะ แอดชิลไปไหนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเหมือนโปรไฟล์เลยนะคะ หรือว่าทางบ้านฟ้า
ครับ
inbox ได้เลยนะคะ แล้วก็ทาง TikTok เนี่ยก็คือกดที่ตัวโปรไฟล์นะคะกดติดตามและกดส่งข้อความได้เลยนะคะ
อืม
แอดมินพร้อมให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มเลยค่ะ
ครับ
ทั้งแบบว่าโปรแกรมทัวร์ต่างประเทศ แล้วก็แพ็กเกจทัวร์ตัวกิจกรรมในประเทศ แล้วก็ล่องเรือรวมรับประทานอาหารแบบนี้นะคะ
อ่า
ที่เราเอามานำเสนอกันนะจ๊ะ
พี่เบิร์ดบอกใช่ครับอ่าพี่ชายสามารถทักบ้านเขียวได้เลยนะ voucher ที่ภาคภาคเหนือเรามีเยอะมากนะครับเชียงใหม่เราก็มีอยู่นะฮะ
อ่า ใช่เลย มีค่ะ ยังไงเป็นการให้ทักมาก่อน เพราะว่าทุกเรื่องเที่ยวเราพยายามรวบรวมข้อมูลและสามารถทำการจองได้เลยนะคะ สำรองได้เลยนะคะ ผ่านชิลไปไหนนะ ทีมงานชิลไปไหนเราแบบว่าพร้อมตอบ พร้อมตอบมากเลยนะคะ
น่า อ่ะลำต่อไปครับนี่ท่านใดอยู่ภูเก็ตครับแล้วก็ต้องการทานอาหารบุฟเฟ่นะครับบนเรือหรูนะครับชมพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วงค่ำนะครับในพาราสอง ห้าศูนย์ศูนย์ ต่อท่านนะเป็นบุฟเฟ่บาร์บีคิวอาหารไทยและอินเดียสำหรับมื้อค่ำเลยนะครับจุดขึ้นเรือที่ท่าเรืออ่าวฉลองนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่เลยนะครับนี่ Sunset ครับโอ้โห Melody Sunset Cruise นะครับ
แบบนี้เลย นะคะ อ่า เปิดให้บริการทุกวันนะ เขาพาร่องทุกวันยกเว้นวันพุธแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับผม
หยุดวันพุธวันเดียวนะ ก็คือล่องเรือในช่วงตอนเย็นเลย
อืม
แล้วก็พารานี้นะ รวมรับส่งในพื้นที่ตัวเมืองภูเก็ตด้วยนะคะ ก็คือต้องไปอยู่เอาตัวเราไปอยู่ที่นู่นก่อนนะคะก็จะมีแบบว่าในตัวเมืองกำมะลา
อืม ครับ
ป่าตองกะลน แล้วก็กะตะนะคะ เป็นบุฟเฟ่บาร์บีคิวแบบนี้
นะนี่เลยนะครับอาหารจัดเต็มเลยนะครับ
อ่า ใช่นะคะ
สองห้าศูนย์ศูนย์ต่อท่านนะพารานี้นะครับ
ถูกต้อง
นะแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะถือเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ดินเนอร์นะครับท่ามกลางแบบบรรยากาศดีเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าพาเด็กไปด้วยนะคะ อายุ สามถึงสิบปีเนี่ย
ครับนี่นะ
จะชำระเพียง สองพันสองร้อย เท่านั้นนะคะหรือถ้าเกิดอายุนะคะ
สวยเลย
ไม่ถึง สาม ขวบนะคะ ก็สามารถพาไปได้ฟรีเลยนะคะ
ครับผม
สามารถทักหาแอดมินก่อนได้เลยนะคะ ให้แอดมินเช็คให้นะ
นี่เห็นไหม
นี่
อ่ะแล้วก็ลำสุดท้ายครับพฤกษ์ครูซนะฮะบอกเลยว่าลำนี้หรูหราอลังการมากนะฮะ
รำสุดท้าย คือใครที่แบบว่าอยากได้ความพรีเมียมถ่ายรูปแบบว่าใส่ชุดแบบ
นี่เลยฮะ
เหมือนแบบ gala dinner นะคะใส่ชุดผิวผิวผิวไหวแบบนี้นะคะ
โอ้โห
ใส่รองเท้าส้นสูง
ครับ
ใส่บูทใส่สูทนะคะ อันนี้เหมาะมากนะคะ เพราะว่าคือเป็นแบบว่าเรือหรูเลย เพราะว่าเขาจะพาไปขึ้นเรือยอชต์นะคะ ดินเนอร์บนเรือยอชต์แล้วก็อาหารเนี่ยจะเป็นแบบเป็นคอร์สนะคะ
ครับผม ใช่ครับสี่คอร์สไปเลยนะครับ
อืม ใช่ตัวนี้นะคะ
อืม
สี่คอร์สนะคะ คือรวมเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไม่อั้น แล้วก็ยังมีม็อกเทลด้วยนะ
ครับ
เริ่มต้น สี่พันห้าร้อย ต่อท่านนะคะ แต่ถ้าเกิดอีกพาราหนึ่ง สี่พันเก้าร้อย เนี่ย จะเป็นเครื่องดื่มพิเศษอีกอันนึงนะคะ
อืม
ที่เป็น free flow ให้เลยนะคะก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ
อืม
ล่องเรือเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น และมีรอบเดียวคือ ห้าโมงถึง หนึ่งทุ่ม
อ่าสองชั่วโมง
สองสองชั่วโมงเต็มๆ อันนี้
ครับผม
นะคะ
นี่เลยครับเรือแบบนี้เลยฮะหรูหราไปเลยครับ
นี่
สี่พันห้าร้อย นะครับต่อท่านนะ
ใช่ สักครั้งเนาะถ่ายรูปสวยๆเพราะว่าเรือเขาสวยมากจริงๆนะคะ
ใช่นะก็โอกาสพิเศษเนาะนะครับ อืม
เรือสวยมากจริงๆ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยววันเสาร์เนี้ย จะมีทีมงานเราไปลงพื้นที่
บนเรือนี้เอาแล้วครับรอดูเลย
ใช่ รอติดตามนะคะ เดี๋ยวแอดมินคือแบบว่าจะแบบว่าถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาแน่นอน
รอดูเลยฮะ
หรืออาจจะมีไลฟ์ให้ชมบรรยากาศจริงอ่า
อ่า
นะคะ
โอ้โหนะครับหรูหรูจริงนะ
ยังไงแคปไว้ก่อนสำหรับใครที่สนใจที่แบบว่า เอ้ย สักครั้งในดินเนอร์บนเรือยอชต์นะคะแล้วก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ครับผม นี่แต่งชุดแบบนี้เลยนะครับ
ใช่เลย
คุณหญิงคุณผู้ชายจัดเต็มแบบนี้เลยนะฮะ
นะคะ อันนี้คือแบบว่าในกรุงเทพนะคะ
จริงก็มีหลายลำนะครับท่านใดที่สนใจนะ
มีหลายลำหรือใครแบบว่าเฮ้ย อยากแบบว่าบุฟเฟ่
อืม
แบบ เขาเรียกอะไรบุฟเฟ่ทั่วไปที่เป็นแบบว่าทั้งมีกุ้งแม่น้ำนะคะอาหารทะเลซูชินานาใช
อ่า นะครับล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ยเรามีหลายลำมากนะครับ
่ ใช่นะคะ
นะครับก็คือราคามีตั้งแต่พันหลักพันหลักร้อยก็มี
ใช่ หลักร้อยไปแบบว่าเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยแล้วแต่ช่วงนะเอาจริงๆนะต่อท่านก็มีนะคะสอบถามมาเลย
นะครับ อืม อ่า สอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่ะนะครับ
อืม
วันนี้ก็แนะนำกันนะสามลำอ้าวปิวไปแล้วนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
นี่เลยนะฮะ
อ่ะนี่เลยแคปรวมเลยนะคะก็รับรายละเอียดสอบถามกับทางแอดมินก่อนเลยนะคะที่ช่องแชทนะคะที่กล่องข้อความได้เลยนะคะ
ครับผม อืม
บ้านเขียวนะคะทักที่บ้านเขียวนะคะ ไอ ดี แอดชิลไปไหนนะคะต้องมีแอดด้วยนะชิลไปไหนนะคะหรือทางบ้านฟ้าก็ inbox ได้เลยค่ะทาง TikTok ก็นี่เลย ตรงคลิกที่ปุ่มโปรไฟล์นะดูตรง bio ได้เลยนะคะแล้วก็คลิกกล่องข้อความหาแอดมินได้เลยนะคะแอดมินพร้อมให้บริการตอบคำถามนะคะเก้าโมงถึงสี่ทุ่มทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยจ้ะ
ครับ ครับ นะ ใช่ครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ
อืม
ไม่ต้องเกรงใจเลยครับพี่นะครับ
ใช
เที่ยงคืนตีหนึ่งพี่ทักเข้ามาเลย
่ ใช
นะฮะ แอด่มินบางคนยังไม่นอนเลยครับพี่นะครับไม่รู้ทำอะไรอยู่นะฮะผมนะฮะ
ใช่ <laughs> แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะเดี๋ยวนี้เรามีไลฟ์ทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าเราจะมีทั้ง
<laughs> ครับผม
voucher ที่พักนะคะแพ็กเกจทัวร์ตั๋วกิจกรรมเที่ยวในประเทศนะคะแล้วก็โปรแกรมทัวร์ต่างประเทศนะคะทั้งยุโรปและเอเชียนะคะมีค่อนข้างครบๆเลยนะคะก็สามารถสอบถามมาก่อนได้เลยทุกเรื่องเที่ยวเลยนะคะ
ครับ อืม จริงๆช่วงนี้ทัวร์จีนกำลังมามากเลยนะ
ใช่อยากไปเอาจริงๆตอนเนี้ยมีแต่คนถามของเฉิงต
ทุกคนครับ ทัวร์จีนนี่คือแบบ ทัวร์จีนใช่ไหม เอูอ นะครับ
สี่ดารุณีนะคะอืม
เรามีหลายรูทมากนะครับ แล้วก็เป็นพาราพิเศษด้วยนะ ทุกคน
ใช่แล้วนะคะ
สอบถามมาได้นะครับ
ยังไงก็จะมีทัวร์ใกล้วันเดินทางด้วยยังไงสามารถทักแอดมินไปก่อนได้เลยว่าช่วงนี้มีแบบว่าทัวร์ใกล้วันเดินทางอะไรบ้างไหมนะคะก็ฝากติดตามไว้ก่อนได้เลยนะคะอืม
อืม ครับอ่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนนะฮะ ขอบคุณท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เข้ามารับชมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ